ยางเรเดียน สิบหกจุดเก้าขีดยี่สิบแปด นะคะ ยี่ห้อ Continental นะคะ เข้ามา หนึ่ง เส้นนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยางเสียยางพังเส้นเดียวก็รับน้องไปใช้งานได้เลย เป็นยางเก่านอกนะคะ สิบหกจุดเก้าขีดยี่สิบแปด นะคะ ขอบ ยี่สิบแปด หน้ากว้าง สิบหกจุดเก้า นะคะ เป็นยางเก่านอกไม่ปะไม่รั่วนะคะ ยี่ห้อ Continental รหัสสินค้า หกแปดสอง นะคะ ไม่ปะไม่รั่วนะคะ ดอกเหลือประมาณนี้นะคะ ขอคนรับได้ไม่ซีเรียส ก็จัดไปได้เลยนะสำหรับคู่นี้ปล่อยที่คู่ละ สี่พันห้าร้อย บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ มารับเองหน้าร้านได้ก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปนะคะ รหัส หกแปดสอง นะ สนใจโทรหาน้ำตาลแล้วแจ้ง หกแปดสอง ได้เลย เป็นยางเรเดียนนะคะ ไม่ต้องใส่ยางในเนาะตัวนี้นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ สนใจก็ติดต่อหาน้ำตาลได้เลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่งเก้าหนึ่งหกเก้าหกเก้าหนึ่ง นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีเส้นเดียวนะคะ น้องได้มาเส้นเดียวนะคะ ก็ขายเส้นเดียวเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยางเสียยางพังเส้นเดียวเข้ามารับเองกันก็ได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันนะ